SDG Move Audio Article บทความเสียงฟังสบาย เข้าใจง่าย ไม่ต้องอ่าน ซีรีส์แรก Just Energy Transition พลังงานเปลี่ยนผ่านอย่างไรให้เป็นธรรม การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในกรอบของ COP และ เอส ดี จี ประเทศไทยทำอะไรให้ดีขึ้นได้บ้าง ซีรีส์นี้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ
ฟรีดริค เอเบร์ท ประเทศไทย
ข่าวการประชุมรัฐภาคีกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศครั้งที่ ยี่สิบหก หรือ COP ยี่สิบหก ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จัดขึ้นที่เมืองกลาสโกว์ของสกอตแลนด์ ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการตั้งเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ และการต่อรองระหว่างการใช้คำว่าลดหรือเลิกการใช้ถ่านหินในฐานะแหล่งกำเนิดก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญที่สุดในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งแปลว่าโลกของเราและประเทศไทยจะต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา แต่นอกเหนือจากการเจรจาภายใต้กรอบดังกล่าว การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติหรือ เอส ดี จี บทความนี้จึงชวนให้มองการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนทั้งในมุมของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามกรอบอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติเพื่อที่จะตอบคำถามว่าประเทศไทยยังทำอะไรให้ดีขึ้นกว่านี้ได้อีกบ้าง การประชุม COP ยี่สิบหก การประชุมครั้งนี้เริ่มต้นด้วยความหวังว่าจะสามารถกำหนดเกณฑ์ให้ทั่วโลกลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบ และปล่อยก๊าซสุทธิจนเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ เพื่อไปสู่เป้าหมายจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศา เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม หลังจากเจรจาต่อรองกันยาวนานเกือบ สอง สัปดาห์ จนต้องต่อเวลาพิเศษ ประเทศที่เข้าร่วมเกือบ สองร้อย ประเทศ ก็บรรลุข้อตกลงที่เรียกว่า Glasgow Climate Pact ได้สำเร็จ โดยมีการบรรจุเนื้อหาเกี่ยวกับการลดการใช้ถ่านหินและเชื้อเพลิงฟอสซิลลงในข้อตกลงนี้ โดยขอให้ประเทศต่างๆ เร่งความพยายามในการลดการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ซึ่งครอบคลุมโรงไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีในการจับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมา อย่างไรก็ตามที่ประชุมไม่ได้กำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อใด แม้ว่าจะบรรลุข้อตกลงร่วมกัน แต่ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าในอนาคตอันใกล้ประเทศต่างๆจำเป็นต้องเพิ่มเป้าหมายด้านสภาพอากาศสำหรับปี สองพันสามสิบ เพราะปัจจุบันโลกยังอยู่ในเส้นทางการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิระหว่าง สองจุดห้า ถึง สองจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งยังห่างไกลจากเป้าหมายของความตกลงปารีส ปี สองพันสิบห้า ซึ่งกำหนดเป้าหมายจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิไม่ให้เกิน สอง องศาเซลเซียส เป็นอย่างน้อย หรือเป้าหมายในอุดมคติที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเทียบกับยุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นข้อตกลง Glasgow Climate Pact จึงเป็นเพียงยาบรรเทาปวดเพื่อระงับอาการชั่วคราว โดยยังไม่สามารถตกลงเรื่องแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนอย่างแท้จริงได้ คำประกาศของประเทศไทย หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจในการประชุมคือคำประกาศของรัฐบาลไทยที่ระบุว่าไทยจะมุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด ภายในระยะครึ่งหลังของศตวรรษนี้ และมีระดับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงสุดในปี สองพันสามสิบ ขณะเดียวกันจะมุ่งสู่การเป็นประเทศที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันหกสิบห้า ผ่านการดำเนินงานตามแผนพลังงานแห่งชาติ คำถามที่ตามมาก็คือ คำประกาศดังกล่าวถือเป็นคำประกาศที่กล้าหาญของไทยในการรับผิดชอบต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างจริงจัง หรือเป็นเพียงการยื้อเวลาออกไปก่อนเท่านั้นเอง สิ่งหนึ่งที่จะช่วยชี้ให้เห็นคำตอบ คือจุดยืนตามกรอบแผนพลังงานแห่งชาติที่รัฐบาลไทยอ้างถึงไว้ ในประเด็นเรื่องการลด เลิก โรงไฟฟ้าถ่านหิน กรอบแผนพลังงานแห่งชาติของไทยระบุว่าไทยจะกำหนดนโยบายที่ไม่เพิ่มปริมาณสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน และจะทยอยปลดระวางโรงไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหิน และคาดว่าจะไม่มีไฟฟ้าที่ผลิตจากถ่านหินเข้าสู่ระบบตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบ เป็นต้นไป ข้อความดังกล่าวนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า การปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินของไทยจะเป็นการทยอยปลด โดยไม่มีการกำหนดแผนการที่ชัดเจน นอกจากนี้ ไทยยังอาจเพิ่มโรงไฟฟ้าถ่านหินขึ้นได้ในระยะ สามสิบ ปีนี้ ตราบเท่าที่ไม่เพิ่มปริมาณสัดส่วนการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน เช่นการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ เพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีการปลดระวางไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลไทยประกาศอาจมีนัยยะว่าประเทศไทยของเรายังไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆเพิ่มเติม โดยเฉพาะในระยะสั้น นอกจากทำตามแผนที่เคยมี ทางเลือกในการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินให้เร็วขึ้น อย่างไรก็ตามหลายฝ่ายในสังคมไทยอยากให้การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินของไทยเป็นไปในอัตราเร่งกว่านี้เพื่อให้ทันกับเป้าหมายการรักษาระดับภูมิอากาศของโลกที่ หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส รายงานปลดระวางถ่านหินเพื่อการเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมในประเทศไทยหรือ Coal Phase Out and Just Transition in Thailand โดยกองทุนแสงอาทิตย์ สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มูลนิธินโยบายสุขภาวะ และ Greenpeace ประเทศไทย เป็นหนึ่งในความพยายามที่แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยสามารถปลดระวางถ่านหินได้อย่างเร็วที่สุดภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด หรืออย่างช้าที่สุดภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด ซึ่งเร็วกว่าที่รัฐบาลไทยวางแผนไว้อย่างน้อยถึง สิบสาม ปี รายงานนี้ได้เสนอแนวทางการปลดระวางถ่านหินจากระบบการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย โดยเปรียบเทียบ สาม ฉากทัศน์สำคัญในการปลดระวางถ่านหินของประเทศไทยคือ กรณีฉากทัศน์ที่หนึ่ง ดำเนินการตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าฉบับปัจจุบัน ซึ่งถ่านหินจะคงถูกใช้อยู่ตลอดแผนและต่อเนื่องไป กรณีฉากทัศน์สอง ดำเนินการปลดระวางถ่านหินภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด โดยการยกเลิกการสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ และทยอยปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินเดิม จนหมดในปี สองพันสามสิบเจ็ด กรณีฉากทัศน์สาม เร่งปลดระวางถ่านหินให้หมดภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งหมายถึงการยกเลิกสัญญารับซื้อไฟฟ้าบางฉบับก่อนครบกำหนด เพื่อให้โรงไฟฟ้าถ่านหินปลดระวางทั้งหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด รายงานดังกล่าวได้ทำการศึกษาความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในทั้งสามฉากทัศน์ แล้วพบว่าด้วยสถานการณ์ที่ปัจจุบันประเทศไทยมีกำลังการผลิตสำรองเหลือมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การดำเนินการตามข้อเสนอฉากทัศน์สองและสามที่จะปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินที่มีทั้งหมด หกพัน เมกะวัตต์ จึงเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ โดยเมื่อรวมกับโรงไฟฟ้าประเภทอื่นๆ ที่จะเข้ามาสู่ระบบตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าหรือแผน พี ดี พี ระบบไฟฟ้าของไทยในฉากทัศน์สองและสาม ก็ยังสามารถคงความมั่นคงพลังงานไฟฟ้าในระดับกำลังการผลิตสำรองที่มากกว่าร้อยละสิบห้า ของความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดได้ ตลอดช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเจ็ด ได้ การปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินที่รวดเร็วขึ้น นำมาซึ่งประโยชน์หลายประการ โดยเฉพาะการลดปริมาณการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้สูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ถึง ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ล้านตันต่อปี เทียบเท่ากับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ดูดซับโดยป่าสมบูรณ์ขนาด สามจุดเก้าห้า ล้านไร่ หรือประมาณ สี่ เท่าของพื้นที่กรุงเทพ และการดำเนินการตามฉากทัศน์สาม ยังสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และก๊าซออกไซด์ของไนโตรเจนได้ สามหมื่นแปดพันสองร้อย ตัน ตลอดช่วงเวลาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสามสิบเจ็ด หากเทียบกับกรณีฉากทัศน์ที่หนึ่ง ซึ่งจะช่วยลดความเจ็บป่วยทางมลพิษทางอากาศได้ประมาณ เก้าพันห้าร้อยสี่สิบห้า ราย อย่างไรก็ดี การปลดระวางถ่านหินอาจทำให้เกิดปัญหาการเลิกจ้างในอุตสาหกรรมถ่านหินและโรงไฟฟ้าถ่านหิน ซึ่งในรายงานดังกล่าวได้ประมาณการไว้ว่า กรณีฉากทัศน์สอง ดำเนินการปลดระวางถ่านหินภายในปี สองพันสามสิบเจ็ด จะส่งผลกระทบต่อการยกเลิกการจ้างงานในช่วงประมาณ สองพัน ถึง สี่พันห้าร้อย ตำแหน่งงาน กรณีฉากทัศน์สาม เร่งปลดระวางถ่านหินให้หมดภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จะส่งผลกระทบต่อการยกเลิกการจ้างงานในช่วงประมาณ สามพัน ถึง หกพันห้าร้อย ตำแหน่งงาน ทั้งนี้การเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมสำหรับแรงงานและบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมไฟฟ้าจากถ่านหิน มีความเป็นไปได้ใน สาม แนวทางในการดำเนินการ ได้แก่ การใช้กระบวนการการเจรจาทางสังคมที่มีส่วนร่วม บนพื้นฐานของการคุ้มครองทางสังคมและสิทธิในที่ทำงาน เพื่อมุ่งไปสู่การมีงานที่มีคุณค่าภายใต้การเปลี่ยนผ่านที่จะเกิดขึ้น ดำเนินการเปลี่ยนรูปแบบการใช้พื้นที่โรงไฟฟ้าเดิมให้เกิดประโยชน์ ในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนที่ยั่งยืน เช่น การพัฒนาเป็นโครงสร้างพื้นฐานของระบบไฟฟ้าแบบกริดอัจฉริยะ และการพัฒนากำลังคนในปัจจุบันให้มีทักษะรองรับการเปลี่ยนผ่านที่จะเกิดขึ้น ด้วยการจัดการฝึกอบรมพัฒนาทักษะและฝีมือแรงงานด้านระบบไฟฟ้าแบบกริดอัจฉริยะ การวางแผนกำลังการผลิตพลังงานในระบบผสมผสานพลังงานหมุนเวียน การออกแบบดูแลบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าหมุนเวียนประเภทต่างๆ ซึ่งเป็นตำแหน่งงานที่จะมีความต้องการสูงมากในอนาคต การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนตามเป้าหมาย เอส ดี จี หากมองในมุมมองของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนเป็นหนึ่งในเป้าหมาย เอส ดี จี ในข้อที่ เจ็ด ที่ระบุว่าสร้างหลักประกันว่าทุกคนเข้าถึงพลังงานสมัยใหม่ ในราคาที่หาซื้อได้ เชื่อถือได้ และยั่งยืน ในกรณีของประเทศไทย การเข้าถึงพลังงานใหม่ เช่นพลังงานไฟฟ้านั้น คงไม่ใช่ปัญหา เพราะปัจจุบันในปี พอศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสอง ครัวเรือนไทยเข้าถึงไฟฟ้าแล้วร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดแปด นอกจากนี้ในแง่ราคาที่หาซื้อได้ ก็จะมีกลไกในการกำกับดูแลราคาค่าไฟฟ้าของกระทรวงพลังงาน และคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ดังนั้น ความท้าทายสำคัญตามเป้าหมายนี้ คือการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนในพลังงานทั้งหมด หรือ Energy Mix และการเพิ่มประสิทธิภาพของการใช้พลังงานนั่นเอง ในส่วนการเพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียน ประเทศไทยได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่า จะมีสัดส่วนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดแปด ในปี สองพันสามสิบ โดยในปี สองพันยี่สิบ สัดส่วนดังกล่าวอยู่ที่ร้อยละ สิบห้าจุดห้า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สิบสองจุดเก้า ในปี สองพันสิบหก แต่ลดลงจากร้อยละ สิบหกจุดห้า ในปี สองพันสิบเก้า เพราะฉะนั้นอาจกล่าวได้ว่า ประเทศไทยยังจำเป็นต้องการปรับปรุงพัฒนาแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าที่มีสัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ ในส่วนของประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ปัจจุบันประเทศไทยมีความเข้มข้นของการใช้พลังงานอยู่ที่ เจ็ดจุดห้าสาม พันตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อพันล้านบาท ซึ่งดีขึ้นจากปี สองพันสิบหก ที่อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งสอง พันตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อพันล้านบาท แต่ก็ยังห่างจากเป้าหมายในปี สองพันสามสิบ ที่ หกจุดหกสี่ พันตัน เทียบเท่าน้ำมันดิบต่อพันล้านบาท อยู่อีกพอสมควร นอกจากนี้การพัฒนาเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ยานยนต์ไฟฟ้า ไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางเทคนิคเท่านั้น แต่การเปลี่ยนแปลงเชิงเทคโนโลยีดังกล่าว ยังนำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงในห่วงโซ่อุปทาน ในระบบและกลไกการตลาด และในโครงสร้างพื้นฐานด้วย ในอนาคต การจัดการพลังงานจะมีลักษณะที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้บริโภคในตัวเองมากขึ้น ดังนั้น กลไกทางสถาบันจะต้องพัฒนาเพื่อรองรับในประเด็นนี้ด้วย การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในฐานะการจ้างงาน การเชื่อมโยงกับการจ้างงานเต็มที่และมีผลิตภาพ เพราะการผลิตพลังงานหมุนเวียนที่มีลักษณะกระจายศูนย์ จะมีส่วนสำคัญในการจ้างงานที่กระจายตัวออกไปในวงกว้าง การศึกษาในประเทศไทยพบว่าเมื่อเปรียบเทียบอัตราการจ้างงานโดยตรง คิดเป็นตำแหน่งต่อการผลิตไฟฟ้า หนึ่ง ล้านหน่วย พบว่าก๊าซชีวภาพและพลังงานชีวมวล จะมีอัตราจ้างงานโดยตรงสูงสุดที่ หนึ่งจุด สองเจ็ดสอง และ ศูนย์จุดแปดเจ็ดหนึ่ง ตำแหน่งงาน ต่อการผลิตไฟฟ้า หนึ่ง ล้านหน่วยต่อปี ตามมาด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีอัตราการจ้างงาน ศูนย์จุดเจ็ดหกหก ตำแหน่งงาน ต่อการผลิตไฟฟ้า หนึ่ง ล้านหน่วยต่อปี และพลังงานลม ศูนย์จุดสองหกสอง ตำแหน่งงาน ต่อการผลิตไฟฟ้า หนึ่ง ล้านหน่วยต่อปี ซึ่งสูงกว่าการผลิตไฟฟ้าจากถ่านหิน ซึ่งมีอัตราจ้างงานโดยตรง ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ ตำแหน่งงาน ต่อการผลิตไฟฟ้า หนึ่ง ล้านหน่วยต่อปีทั้งสิ้น การจ้างงานโดยตรงในการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนของไทยในปี สองพันสิบหก จะมีประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งงาน และหากสามารถพัฒนากำลังการผลิตติดตั้งในโครงการพลังงานหมุนเวียนได้ครบถ้วนตามแผนที่มีในเวลานั้น จะพบว่าการจ้างงานโดยตรงของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียน จะเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบห้า ตำแหน่งงาน หรือเพิ่มขึ้นอีก เก้าพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ตำแหน่งงาน ยิ่งไปกว่านั้น หากมีการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนจนครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าสิบ การจ้างงานโดยตรงของพลังงานหมุนเวียนในประเทศไทยจะเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตำแหน่งงาน โดยแบ่งเป็นพลังงานชีวมวลและพลังงานแสงอาทิตย์มากที่สุดตามลำดับ รองลงมาคือพลังงานลมและก๊าซชีวภาพ หากเปรียบเทียบกับตำแหน่งงานที่จะสูญเสียไปจากการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้ว จะเห็นได้ว่าการสร้างงานจากพลังงานหมุนเวียน จะมีปริมาณมากกว่าแรงงานที่ถูกปลดระวางจากโรงไฟฟ้าถ่านหินเป็นอย่างมาก เมื่อพิจารณาในกรอบงานที่มีคุณค่า พบว่างานการพัฒนาพลังงานหมุนเวียนเป็นงานที่มีผลตอบแทนดีพอสมควร และมีความมั่นคงในการทำงานดีพอสมควร แต่จำเป็นจะต้องระมัดระวังเรื่องสภาพแวดล้อมในการทำงานในพื้นที่เสี่ยงภัย และออกแบบระบบส่งเสริมความก้าวหน้าในการทำงาน เพื่อให้ตอบโจทย์การทำงานที่มีคุณค่าในทุกมิติ การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนจนครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน สี่ ประเทศลุ่มน้ำโขง ยังมีส่วนช่วยทำให้เกิดการจ้างงานโดยตรงในปี สองพันห้าสิบ ถึงประมาณ สามแสนหกพันเจ็ดร้อยสี่ ตำแหน่ง ซึ่งน่าจะเป็นตลาดงานและตลาดแรงงานสำหรับผู้ประกอบการและแรงงานชาวไทยด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะหากผู้ประกอบการชาวไทยจะได้รับโอกาสในการขยายด้านพลังงานหมุนเวียนในประเทศ ก่อนที่จะขยายการให้บริการไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอนาคต การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิต พลังงานหมุนเวียนยังสามารถนำมาใช้ในการพัฒนาด้านสังคม เช่นการแก้ไขปัญหาความยากจน การให้บริการสาธารณะเป็นต้น แม้ว่าปัจจุบันครัวเรือนเกือบทั้งหมดของประเทศไทยจะเข้าถึงไฟฟ้าแล้ว แต่เนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจและความยากจน หลายรัฐบาลจึงมีการให้เงินอุดหนุนค่าไฟฟ้าครัวเรือนที่มีรายได้น้อยเป็นระยะระยะ แต่ถ้ารัฐบาลเปลี่ยนจากเงินอุดหนุนค่าไฟฟ้า มาเป็นการลงทุนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์ขนาดครัวเรือน ครัวเรือนละ หนึ่งจุดห้า กิโลวัตต์ คิดเป็นเงินลงทุน หกหมื่น บาทต่อหลัง โดยจะติดตั้งได้ หนึ่ง ล้านครัวเรือน ในระยะเวลา สาม ปี แต่ละครัวเรือนที่ได้รับการติดตั้งสามารถผลิตไฟฟ้าใช้ได้เองประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า หน่วยต่อเดือน ช่วยลดรายจ่าย และหรือเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนที่มีรายได้น้อยประมาณ แปดร้อยห้าสิบห้า บาทต่อเดือน เกือบเท่ากับ หนึ่งในสาม ของเส้นความยากจนเลยทีเดียว ภาพรวมทั้งประเทศ มาตรการนี้จะทำให้ได้กำลังการผลิตติดตั้งในระบบ หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ คิดเป็นเงินลงทุนรวมกัน หกหมื่น ล้านบาท และช่วยให้ครัวเรือนประหยัดค่าใช้จ่ายได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสาม ล้านบาทต่อปี สามารถคืนทุนได้ภายในเวลา ห้าจุดเจ็ดเจ็ด ปี เช่นเดียวกับโรงพยาบาล หากรัฐบาลดำเนินมาตรการแบบเดียวกัน โดยการลงทุนติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์บนหลังคาสำหรับโรงพยาบาล โดยแยกตามขนาดของโรงพยาบาล ขนาด ห้าร้อย กิโลวัตต์ สำหรับโรงพยาบาลขนาดใหญ่ จำนวนประมาณ หนึ่งร้อย แห่ง จะช่วยให้โรงพยาบาลประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละ สามจุดสี่เจ็ด ล้านบาทต่อแห่ง ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ สำหรับโรงพยาบาลอำเภอ จำนวนประมาณ แปดร้อย แห่ง จะช่วยให้โรงพยาบาลประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละ หกแสนเก้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อแห่ง ขนาด สามสิบ กิโลวัตต์ สำหรับโรงพยาบาลสร้างเสริมสุขภาพระดับตำบล จำนวนประมาณ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ แห่ง จะช่วยให้โรงพยาบาลประหยัดค่าไฟฟ้าได้ปีละ สองแสนแปดพันห้าสิบ บาทต่อแห่ง มาตรการนี้จะช่วยให้โรงพยาบาลประหยัดงบประมาณได้ทั้งหมด สองพันสี่ร้อยสิบ ล้านบาทต่อปี หรือสามารถคืนทุนได้ภายในเวลา ห้า ปี ซึ่งสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาบริการสุขภาพได้อีกมาก สรุป การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนเป็นมาตรการที่มีความจำเป็นเร่งด่วนในการรับมือกับความเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ และเมื่อมองจากมุมมองของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน การพัฒนาพลังงานหมุนเวียนก็เป็นโอกาสสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนในหลายๆด้านไปพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางพลังงาน การจ้างงาน และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เพราะฉะนั้นแทนที่รัฐบาลจะเลือกกำหนดเป้าหมายระยะยาวแบบที่ยังไม่จำเป็นต้องทำอะไร รัฐบาลไทยควรใช้โอกาสนี้ในการปลดระวางโรงไฟฟ้าถ่านหินให้เร็วที่สุด และพัฒนาพลังงานหมุนเวียนให้เร็วและทั่วถึงที่สุด เพื่อให้พลังงานหมุนเวียนเป็นฐานที่สำคัญประการหนึ่งในการพัฒนาอย่างยั่งยืนในอนาคต บทความนี้เรียบเรียงโดยเดชารัตน์ สุขกำเนิด ฟังพอดแคสต์และบทความเสียงอื่นๆได้ที่ YouTube SoundCloud Spotify Channel SDG Move อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ SDGs ได้ที่ Facebook Fanpage SDG Move TH